มาแล้ว
ช่างสวย
ช่างสวยแท้
งามแท้
โอ้โห
เป็นไร
โอ๊ย
เป็นไรกัน
มาเป็นแมวเลยมึงเนี่ยยังจะถามอีกเป็นไร ก็เรามันเสียงสูงอ่ะ
เอาเสียงต่ำๆหน่อย
โอ้ยร้องไม่ไหวแล้วเอาต่ำๆหน่อย
เสียงต่ำหน่อย
ช่างสวย งามแท้ แล้วก็ไม่ร้องอ่ะ นัดกันมายังไงเนี่ย
เอาใหม่เอาใหม่
ร้องใหม่ก็อีกรอบ
ไม่ร้องให้ร้องกันเลยไปจบร้องเลย
เดี๋ยวร้องให้ชอบน่ารัก ชอบผู้หญิงคนนี้แล้วฝ่าบาทอะร้องทำไมล่ะ
เอาไป ชอบเขา
นะ
ชอบเขาใช่ไหม
ชอบเขาที่
กระหม่อมฉันก็ชอบ
ก็ใช่ไง
เอาฝ่าบาทก็ชอบเหรอ
อืม
เอาแล้วกระหม่อมฉันชอบทำไงกันล่ะทีนี้
นั้น ไม่
ทำไมล่ะเจอแม่แล้วเขินซะแล้ว
เขินเนี่ยเล่นไม่ถูกอะที่
นั้นเราขอเสียสละให้พวก เจ้าสองคนเนี่ย
พวกกับหม่อมฉันทั้งสองคนเข้าไปจีบก่อนใช่ไหมพระเจ้าข้า
อืม ใช่
ให้เวลานานไหมเนี่ย
ให้ครึ่งชั่วโมงเองเหรอพระเจ้าข้าโอ้โห จะพอไหมเนี่ย
มันยังไม่ได้พูด
งานไหนวะเนี่ยราชบุตร
เขายังไม่ได้พูดเลย ครึ่งชั่วโมง
ให้เวลาเท่าไหร่
ครึ่งชั่วโมง
เข้าไปคุย
ครึ่งชั่วโมง
ทำ
น้อยไปขอ30 นาทีได้ไหม
มันก็ครึ่งชั่วโมงนั่นแน่
ได้เลยแล้วมึงแบ่งเวลาเลยมึงกับกูสองคน
ครึ่งชั่วโมงนะ
ครึ่งชั่วโมง
และจะเสียใจ
แต่ว่าถ้าเกิดมันฉันจีบไม่ได้พระองค์ท่านเอาไปเลยเสร็จ
โอเค
พระองค์ท่านเตรียมตัวเรียกกระหม่อมฉันว่าพ่อได้เลย
ทำไม
เอากูเข้าไปนี่ชอบกูแน่
จริงหรือเปล่า
30 นาที
จ้ะ
ครึ่งชั่วโมงเดี๋ยวจับเวลาเดี๋ยวหาตัวจับเวลาก่อนมึงรอกูแป๊บ นี่ ตัวจับเวลา
อะไร
เนี่ยเหรอ
มึงว่าแม่คนข้างหน้าจำมุกเราได้ไหม
จำได้
ระแวงนั่นเล่นไปกลัวแกชักกันสิ
ดูไปก็เท่านั้นแหละเดี๋ยวเราฉีก
เราฉีก
เออ
ให้เวลามึง2 นาทีให้เข้าไปคุยก่อนในฐานะเป็นเจ้าถิ่นครบ2 นาทีปุ๊บจะมีสัญญาณดัง หมดเวลาตามนั้น
กูก่อนนะ สวัสดีครับ ยังไม่ได้เนี่ย
กูลองตีดู
กูแค่สวัสดีเอง ทุจ้าครับ
สวัสดีค่ะ
ผม <laughs> ร้านเจ้าของร้าน
ใช่ค่ะ
ว้าวถึงว่าลิเกที่ไหนไปยืนอยู่ข้างล่าง สวยจังเลยชื่ออะไรอะ
ชื่ออรัญญาจ้ะ
อรัญญาเหรอ
ใช่จ้ะ
ผมรวยนะ
ที่บ้านฐานะร่ำรวยเหรอคะ
ป่าผมชื่อรวยครับ
อ๋อ
โอ้ยรวยเอ้ย อะไรของมึงเนี่ยไม่เกี่ยวกันเลย นมัสการอรัญญา
เอ้ย ผมไม่ใช่แม่ชี
จำเริญจำเริญนะไม่คุณเอ้ย
ไม่ต้องถึงขนาดนั้นก็ได้จ้ะ
เฮเลนนี่ของเธอเหรอ
ใช่แล้วจ้ะ
ขอบอกตรงๆเลยว่าใช้ดีมาก
เป็นไงมั่ง
ซื้อไปให้แม่ใช้
เออ
กะหาย
เออ
ฝ้านี่หายหมดเลย
โอ้ยหน้าใสกริ๊บเลย
ใช่ค่ะครีมกันแดด
ฝ้าหายตอนนี้ฝนตกกันที่บ้านน้ำท่วมไปแล้ว
เฮ้ย
คนละฝ้ากันจ้ะ
กูกำลังจะคุยเรื่องครีมกับเขาเนี่ย
ผมทาแล้วครับ
เป็นยังไงคะ
ผอมจริงๆด้วย
ครีมกันแดดทาหน้า
หายไม่ใช่ลดน้ำ ไม่ใช่ยาลดน้ำหนัก
เพราะงั้นผมจองล่วงหน้า20ห่อนะฮะ แยกน้ำให้ผมด้วย
โอ๊ย
ไม่ใช่
หลอด
เดี๋ยว
อรัญญา
ว่ายังไงคะ
เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมกลัวรถเบนซ์ลืมก่อนร้องเพลงกันดีกว่าครับ
ได้เลยค่ะเพลงใหม่ใช่ไหมคะ
จูบเย้ยจันทร์นะครับ
แล้วบอกจะเปลี่ยน
โอ้นวลละออน้องจะเนียมอายไปทำไมหันมาใกล้ๆดูสิจะอายไปไหนกัน
อุ้ยไม่เอาอุ้ยไม่เอาเขาดูท่านน้องอายพระจันทร์ดูท่านกำลังมอง
ถึงจะมองก็ไม่เห็นเป็นอะไรท่านก็คงเต็มใจอยากให้เราสมปอง
นึกเอาแต่ใจตามลำพองแน่ฉันมองท่านอยู่ว่ายิ้มไม่ให้
ฉันไม่มองและฉันไม่มอง
เฮ้ยจันไม่มองน้องก็ไม่ให้
เฮ้ยฉันไม่มองน้องอายอะไร
เฮ้ยไอ้แต่จันหัวเรายังยุ่งอ่ะแม่ประดับกูอยากแล้วดวงจันทร์ละ
อรัญญาร้องท่อนไหนคะ
ไม่ต้องร้องแล้วครับตีซะฉาบแตกไปแล้ว
อ๋อ ตีดีกว่าคนตีฉาบอีกนะ
ตีโหดมันโกรธผัว
กินแบบ
ไม่ได้
ไปอยู่ใกล้ๆหลาน
ไม่ได้ตามเรา
อย่าไปคิดอะไรมาก
ทำไม
ทำไม
คิดซะว่าเมียพ่อเราเฉยๆมีอะไรใส่ให้เต็มแม็กไป ฝ่าบาทจัดการ
สวัสดีจ้าพี่ชาย
โอ้ย
ชื่ออะไร เหรอจ๊ะ
หนูอะเหรอหนูชื่ออรัญญาจ้ะ
เดี๋ยวหาพวงมาลัยให้ไหว้แม่ก่อน
มันจะบ้าหรือไงเขา
สวย
รุ่นเดียวกันรุ่น
มาจีบ
โอ้ยอึดอัด
เดียวกัน
ให้เราเหมือนพ่อแล้วหน่อยสิพ่อเรานี่เขาจู่โจมเลย
แม่
เอาให้เต็มที่
เรามีชื่อว่าอรัญญาและเธอละจ้าชื่ออะไร
เรามีชื่อว่าสอนสิงห์
สอนสิงห์
เป็นไงมั่งอรัญญา
ยินดีที่ได้รู้จักนะจ๊ะ
เป็นไงมั่งเจอหน้าองค์ราชบุตรของเราแล้วรู้สึกคัดเต้ามั่งไหม
ใช่ไม่ใช่แม่ลูก
เป็นอะไรฮะ
ไม่เกี่ยวกัน
ไม่ใช่
นามเธอนั้น อรัญญา ดูช่ งน่า นิยม
ปากหวานด้วย
ดู น่ารัก น่าชม ดูน่าสม น่า
สงสัยจะตื่นเต้น
ไม่ได้เราก็เห็นแม่แล้วจะมาหน้าสมหน้าสูได้
เดี๋ยว
เอา
ไงล่ะ
แล้วมึงมายืนจ้องเมียมึงทำไมเล่า
เขามาจ้องลูก
หายลูกมันก็เก่งนะดิ
แล้วจะติดคุกไหมเนี่ยฮะ
ดูหน้าสม หน้าสู แต่เธอคือดอกไม้ งาม
ปากหวานซะด้วย
ที่เกิดจากธรรมชาติ
บอก
เหมือนเป็นดอกไม้ประดาบ ที่สะอาดงามหรู พี่อยากได้ดอกไม้ป่า เอาไว้ บูชา เชิญชู
เออใช้ได้
ไม่ห่วงเราลูกก่อน
จูบได้จูบกอดได้กอด
เสียง ของปู่สั่งไว้
ยิบหายไม่ต้องสะกิด
เขาจำได้อยู่แล้ว
เขาจำได้ มึงจะกระซิบผมบ้า
แหม
เผื่อเขาตื่นเต้นเหมือนกัน
ยังจำได้ ทุกคำอรัญญายังจด ยังจำ ทุกทุกถ้อยคำของปู่ อรัญญาจะรักใคร ท่านบอกให้ใจเย็น
อย่าสะกิดผิดนะ
อะไร
ทำไม
สูงสูงไว้ก่อนต่ำๆไม่ได้ลูก
สอนแต่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ
พ่อมันสอนมา
อรัญญาจะรักใคร เธอบอกให้ใจเย็นๆชื่อ สุภสิทธิ์ถ้าเห็น คนนั้น และเป็นเนื้อคู่ ท่านบอกว่าชื่อสอนสิงห์ เป็นคู่จริงคงไม่ใช่ จะรักได้ แค่ดูใจ ฉันยัง ไม่เคยร่วมอยู
มึงว่าแม่มีเก้าอี้ไหม
่ ถ้าสุภสิทธิ์
นี่
ยังไม่เจอ จะรับเธอไว้ดวง
เป็นไรละฟาบาท
ว่ายังไงจ้า
ผมขอเวลาสักครู่นะครับ
ไม่เป็นไรหรอกจ้า
มีอะไรลืม
วันนี้หน่อยวะหัดเด็ก
ก็ไม่ได้ไปไหนอยู่ มีอะไรล่ะ
อรัญญาบอกว่า
ว่า
เนื้อคู่ของเธอ คือสุภสิทธิ์
สุภสิทธิ์ก็จะเป็นไปได้ยังไงฟาบาท
เราก็ไม่รู้
องค์สุภสิทธิ์กระตุ้งกระติ้งเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
สุภสิทธิ์เป็นแบบนั้นแล้วจะมีเมียได้ยังไงล่ะพระเจ้าค่ะ
ใช่ และนี่รู้ได้ไง
เอ้าฟังอยู่ไงฟังก่อน
มึงอย่าหลังสิเขาซ้อมมาอย่างนี้
ใครซ้อมกับรถเบนซ์มาก ซ้อมกันสองคนโอเคเลยตังค์ไม่ออก
หายงอนอีกแล้ว
อรัญญาเนื้อคู่ของเธอใช่
ว่ายังไงจ้า
อรัญญา เนื้อคู่ของเธอใช่ สุภสิทธิ์หรือเปล่า
ใช่แล้วจ้ะพ่อปู่ได้บอกเอาไว้ ว่าอรัญญาน่ะมีเนื้อคู่นามว่าราชโอรสสุภสิทธิ์จ้ะสอนสิงห์
จริงๆแล้ว สุภสิทธิ์คือพี่ชายของเราเอง
เป็นความจริงเลยจ้ะสอนสิงห์ หากแม้ว่าโอรสสุภสิทธิ์เป็นพี่ชายของสอนสิงห์
เป็นความจริง
ถ้าหากว่าเป็นเช่นนั้น สอนสิงห์น่ะก็คงจะพาอรัญญาไปพบกับองค์สุภสิทธิ์ได้ใช่ไหมจ๊ะ
ได้จ้ะ แต่ ขอสัญญา อะไรได้ไหม
จะขอสัญญาอะไรล่ะจ๊ะ
ถ้าเกิดเสด็จพี่สุภสิทธิ์ไม่รับรักอรัญญา
อรัญญา
ไม่เป็นไรจ้ะ
อรัญญา อรัญญา ต้องแต่งงานกับเรานะ
เดี๋ยว
แต่เราขออีกอย่างหนึ่งได้ไหม
จะขออะไรอีกจ๊ะ
ขอกินนมหน่อย
ไป เดี๋ยวไปซื้อกินเอาข้างหน้า
จะบ้าหรือไง
ไปของมั่วซั่ว
ใจหายหมดเลยเขายังเป็นสาวเป็นแซ่อยู่นะ
เอาไงก็เอาเข้าไอ้นี่เหงาแล้วเนี่ย
ไป
เอาเป็นว่าสอนสิงห์ถ้าหากว่าสอนสิงห์พาอรัญญาไปพบองค์สุภสิทธิ์ถ้าองค์สุภสิทธิ์เขาไม่ยอมรับรักอรัญญา
ทำไม
อรัญญาคนนี้น่ะ ก็จะรับสอนสิงห์ไว้พิจารณาก็แล้วกันนะจ๊ะ ล่วงหน้าไปเลยจ้ะ
เชิญเสด็จ
นี่คำทำนายของพ่อปู่ มันจะเกิดขึ้นจริงเลยเหรอเนี่ย อรัญญาเองก็อยากจะรู้นะ ว่าองค์สุภสิทธิ์เขาจะมีใจให้กับอรัญญาหรือเปล่า